안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็พูดถึงสาวๆ aespa กับอัลบั้มใหม่ My World นั่นเองนะครับโลกของ aespa ที่จะ comeback อย่างเป็นทางการในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้นั่นเอง ล่าสุดเมื่อคืนนะครับที่ผ่านมานี่เอง aespa ได้ลงคอนเทนต์ใหม่เป็น My World News Breaking News สัมภาษณ์สาวๆ aespa นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในการ comeback ครั้งนี้รวมไปถึงแฟนๆแซวกันเรียกว่าเป็นลอดช่องนะครับที่ลอยอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง ใครจะไปคิดนะครับว่าคลิปแบบว่า breaking news นี้นั้นจะเป็น comeback schedule นะครับทุกคนด้านล่างเนี่ยจะมีตัวอักษรวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนกับแบบว่าสำนักข่าวที่ไปสัมภาษณ์กันมา และก็จะมีข้อความต่างๆที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง หนึ่งในนั้นก็จะเป็นตัว schedule นะครับ ตารางเวลาตารางวันที่การปล่อยคอนเทนต์ต่างๆของ aespa ไปด้วย เป็นการ comeback ที่คอนเซปต์น่าสนใจเลยนะครับ แถมการโปรโมทแบบนี้เนี่ยก็แปลกใหม่มากๆด้วย น่าตื่นเต้นสุดๆ ใครที่ชอบอะไรที่แบบว่าไม่ซ้ำไม่จำเจ aespa เขาตอบโจทย์เหมือนกันนะครับกับการ comeback ในครั้งนี้ นอกจากนั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยอัลบั้ม aespa My World ยังทำยอด pre-order ได้สูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านอัลบั้มภายใน week แรกหรือว่าสัปดาห์แรกหลังจากที่เปิดให้พรีออเดอร์มาอย่างเป็นทางการเท่านั้น ตั้งแต่เปิดให้สั่งจองหรือว่าสั่งซื้อล่วงหน้าในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ ยอดอัลบั้มตอนนี้เนี่ยทะลุ หนึ่งจุดสองห้า ล้านก๊อปปี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งผลให้มินิอัลบั้มใหม่ My World ของ aespa นี้เป็นอัลบั้มที่ สอง ของสาวๆนะครับที่ทำยอดจำหน่ายหรือว่าทำยอดขายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านก๊อปปี้ถัดจากมินิอัลบั้มชุดที่ สอง Girls เมื่อปีที่ผ่านมานั่นเอง ยอดพรีทะลุล้านไปแล้วนะครับ แล้วก็ทะลุ หนึ่งจุดห้า ล้านไปแล้วด้วย ซึ่งยังนับต่อไปนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงวันเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ทุกคนยังสามารถสั่งพรีออเดอร์กันได้อยู่ ใครที่อยากเป็นหนึ่งในสถิติดีๆของ aespa ก็ไปสั่งพรีออเดอร์อัลบั้ม My World ของสาวๆกันได้เลยนะครับ แถมยังมีเรื่องดีๆอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของฝั่งญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่า aespa นั้นในตอนนี้เตรียมตัวจะไปออกรายการ Music Station นั่นเอง รายการเพลงที่ใหญ่ที่สุดของทางญี่ปุ่น ซึ่งจะไปออกในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายนนี้แล้วนะครับทุกคน เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น แฟนๆ ก็จะได้เจอกับ aespa กับการออกรายการเพลงที่ญี่ปุ่นกันแล้ว เวลาในการออกอากาศนะครับจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด หนึ่งทุ่มของทางประเทศไทยเรานั่นเอง ทางช่องทีวีอาซาฮินั่นเองนะครับครั้งนี้สาวๆ ก็จะนำเพลงเดบิวต์สุดปังอย่าง Black Mamba นะครับไปโชว์ในรายการด้วย เป็นการโชว์รายการญี่ปุ่นครั้งแรกของสี่สาว aespa กันไปเลย แฟนๆ ก็สามารถรอดู stage แล้วก็รอดูโชว์ของ Black Mamba จาก aespa กันได้เลยในรายการ Music Station ของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวความปังของสาวๆ aespa ให้ทุกคนได้ติดตามกัน ใครที่รอลุ้นแล้วก็รอคอยการ comeback ครั้งนี้ของ aespa กันอยู่ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ว่าตื่นเต้นกันไหมชอบกันหรือเปล่า ใครสั่งซื้อสั่ง pre-order อัลบั้มไหนปกไหนกันไปบ้างแล้วมาบอกกันด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕 ปลแมมบา